วันนี้ผมอยากจะมาชวนทุกคนคุยกันถึงเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพลังงานภายในหรือว่าจิตใต้สำนึก แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในระดับที่ลึกที่สุดถึงระดับเซลล์เลย และแขกรับเชิญของเราก็คือเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ครับผม
ก็คืออาจารย์ซิ่งของเราเองนะครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ซิ่ง
สวัสดีครับผม
อาจารย์ซิ่งเนี่ยต้องบอกว่าอาจารย์ซิ่งฝึกตัวเองเยอะมากในเรื่องของภายในเนาะเรื่องของเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกเกี่ยวกับพลังภายใน
ครับผม ใช่ครับใช่ ครับ ครับผม
ฝึกกับตัวเองจนเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้จริงๆ
ครับ
ถ้าเกิดใครติดตามอาจารย์ซิ่งมาจะรู้เลยว่าอาจารย์ซิ่งก็เปลี่ยนตัวเองจาก
ครับ ครับ ครับ
ความคิดจิตใต้สำนึกเยอะเหมือนกันนะครับแล้วใน
ครับ ครับผมครับ
Bravo เนี่ยจริงๆ Bravo ก็มักจะพูดกันอยู่บ่อยๆ จริงๆผมก็มองว่ามันเป็นต้นแบบมาจากอาจารย์ซิ่งด้วยเหมือนกันว่าอาจารย์ซิ่งเปลี่ยนแปลงตัวตนได้เยอะมากๆ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม
มาจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับ
ครับ
ที่ Bravo เนี่ยมักจะพูดกันบ่อยๆว่าถ้าไม่เปลี่ยนจิตใต้สำนึก
ครับ
ชีวิตจะวนอยู่ที่เดิม
ครับผม
อาจารย์ซิ่งเห็นด้วยไหมครับ แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องนี้มันสำคัญยังไง
อืม จริงครับ เมื่อกี้ผมได้ยินว่า เฮ้ย เราเปลี่ยนในระดับยีนเลย
อืม
เห็นด้วยเลยนะครับว่ามันจริงนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าผมได้ศึกษา ดร.โจเนาะนะครับ ก็เอามันจะมีในด้านของ neuroplasticity นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีในด้านของ epigenetic นะครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนแปลง ตัวเรานะครับ ในระดับยีนได้เลยนะครับ
ครับ
เขาบอกว่า คนเรานะครับผมมีโปรตีนนะครับประมาณ 100,000 โปรตีน
อืม
หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเรามี 100,000 ยีนใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
อืม
และเรามียีนนะครับอีกประมาณ 40,000 ยีน เพื่อจะปรับเปลี่ยนหรือว่าควบคุมแสนยีนเนี่ยในร่างกายของเรา
อืม อืม
ในขณะที่ยีนที่มันถูกเอามาใช้อะหรือว่ายีนที่เขาเรียกเกิดเป็นร่างกายมนุษย์ละ
ครับ
มันใช้อยู่ประมาณ 23,000 กว่าๆ
อืม
นะครับ 23,000 กว่าๆหมายความว่าไงหมายความว่าเฮ้ยมันยังมีแต่ละยีนอะในนั้นอะที่ประมาณ 23,000 กว่าๆมันยังมี variation หรือว่ายังมี การ on off หรือว่าการเปลี่ยนแปลงได้ประมาณ 1,000 กว่าแบบ
อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นครับ มันจะมีอยู่2คำนะครับคำแรกก็คือ
ครับ
ตัว up regulation
ครับ
ก็คือการทำให้ยีนนั้นมีสภาวะที่ดีนะครับอันนี้พูดง่ายๆเนาะนะครับ
อืม ครับ
อาจจะเขาเรียกอะไรพยายามที่จะพูดให้เป็นภาษาคนให้ได้มากที่สุดใช่ครับ down regulation นะครับก็คือการที่ทำให้ยีนแย่ลงหรือไม่ดีลง
เข้าใจง่ายๆ ดีครับ ครับ
ใช่ครับณตรงนี้ครับเวลาที่เรามีสภาวะอารมณ์ดีตัวยีนนะครับก็จะมีสภาวะที่เป็น up regulation นะครับ
อืม
หลายตัวหรือหลายตัวนะครับ
ครับ
ในขณะที่เดียวกันนะครับมีสภาวะอารมณ์ที่ไม่ดีนะครับตัวยีนพวกนี้มันก็จะถูกปรับเปลี่ยนให้อยู่ในสภาวะที่ไม่ดี
อืม
นะครับลงมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะผมก็คือให้เราอยู่ในสภาวะที่ดีนะครับให้เราอยู่ใน state ที่โอเคนะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ในชั้นของยีนเลย
อืม
กลับมาในเรื่องของจิตใต้สำนึกครับ
ครับ
จิตใต้สำนึกของเรานะครับผมสิ่งที่ควบคุมของเราเลยนะครับมากกว่า 90% ใช่ไหมครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินเรื่องภูเขาน้ำแข็งโมเดลเนาะ iceberg model นะครับตรงเนี้ยด้วยถึงแม้ว่าเราจะผมเปรียบนะครับเหมือนเรือลำหนึ่งที่มีกัปตันเรือ
ครับ อืม
แล้วก็มี crew ที่เป็นลูกเรือ
อืม
นะครับเกิดอะไรขึ้นครับถ้า crew หรือลูกเรือหรือว่าตัว cabin crew อะไรต่างๆนะครับที่เป็นลูกเรือนะครับเขาไม่ตามคอยตามเจ้านาย
อืม
เกิดอะไรขึ้นครับ ก็เรือมันก็ไม่สามารถที่จะไปได้ตามทางของที่เราต้องการใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เหมือนจิตใต้สำนึกเราเลยฮะ ถ้าสมมติ
อืม
กัปตันนะครับ เราเขาเรียกอะไรไม่สามารถที่จะ lead ตัวจิตใต้สำนึกของเราได้นะครับสุดท้ายจิตมันก็จะเป็นไปตามพฤติกรรมอัตโนมัติของเราในที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะ
อืม
ตัว จิตใต้สำนึกของเรานะครับ มันมีaccount ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับใช่
ครับ
ลองจินตนาการดูนะครับบางทีแบบเราต้องการที่จะไปออกกำลังกายทุกวันนะครับแต่บางทีมันก็จะมีแบบ
อืม
second thought ขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยมันไม่อยากที่จะไปเลยอะแล้วก็รู้สึกเหนื่อย
อืม ครับ
วันนี้รู้สึกเหนื่อยว่ะ ไม่ไปดีกว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ไป
อืม อืม
เฮ้ยเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวมีประชุมว่ะนะครับเดี๋ยวเราเตรียมข้อมูลการประชุมดีกว่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเทรดออกวันเนี้ยใช่สุดท้ายก็มาอยู่ที่หน้าจอเทรดหรือบางทีแบบเฮ้ยเดี๋ยวต้องมาดูลูกว่ะแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ
ครับ อืม
เนี่ยแหละครับ คือถ้าเรา คิดนะครับผมหรือว่าถ้าเราลองดูนะครับว่าในแต่ละวันของเราเนาะนะครับทุกครั้งนะครับที่เราจะตัดสินใจอย่างหนึ่งที่มันไม่ใช่รูทีนของเรา
ครับ
ที่มันไม่ใช่ พฤติกรรมของเรา ที่ติดเป็นนิสัยเนาะนะครับมันจะมีแรงต้านเข้ามาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็พอเราเกิดแรงต้านนะครับสุดท้ายเราก็จะไม่ได้ทำอันนี้คือพลังของจิตใต้สำนึกนะครับในรูปแบบที่ง่ายที่สุดที่จะเข้าใจนะครับ
อืม อืม ครับ โอ้จริงๆโอ้เห็นภาพชัดมาก
ครับผมจิตใต้สำนึกเป็นครูครับเป็น
อาอ๋อเป็นครู
เขาเรียกลูกเรือใช่ครับ
ครับ แล้ว
แล้วก็จิตสำนึกเป็นเหมือนกัปตันเรือใช่ครับ
อา จิตสำนึกของเราก็เหมือนเป็นผู้นำ
ใช่ครับใช่ใช่
ผู้นำ
ใช่
จิตใต้สำนึกเป็นลูกเรือ
อา ใช่ครับใช่
ที่จะต้องไปทิศทางเดียวกันเท่านั้นถึงจะพาเราไป
ใช่ ใช่
ในทิศทางที่เราอยากจะเป็นได้
ใช่ครับใช่ๆ
ถูกต้องไหมครับแล้วทีนี้จิตใต้สำนึกนี่มันก็คือเหมือนเป็น
ใช่
default ของเราใช่ไหมครับแล้วเราอย่างเงี้ยเรา มันก็พาเราไปในทิศทางที่จะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่จิตสำนึกของเราถูกไหมครับ
ครับ ครับผม
แล้วทีนี้ถ้าเกิดเรารู้ว่ามันพาเราไปในจุดที่มันไม่ดีแล้วถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ
ครับ ครับ ก่อนหน้านั้นน่ะเขาเรียกอะไรผมก็ศึกษาของดรโจเนาะนะครับเขาให้เปลี่ยนแปลง รูปแบบทั้งหมดเลยนะครับของตัวเรา
อืม อืม
ในความคิดของผมเนาะนะครับมันก็มีบางนิสัยมันก็ดีนี่หว่าเช่นออกกำลังกายทุกวัน
ครับ อืม อืม
มันก็ดีใช่ไหมครับหมายถึงมันก็เป็นโหมด
ครับ
routine ที่ดีหรือว่าทำสมาธิทุกวันมันก็ดีใช่ไหมครับ ผมก็เลย เขาเรียกอะไรเหมือนกับบิด ตามแนวทางของดรโจมานิดหนึ่งนะครับผมก็คือส่วนตัวเนาะนะครับผมจะ
ครับ
list พฤติกรรมที่มันอันไหนมันโอเค
อืม
แล้วก็อันไหนที่มันไม่โอเค
อืม
ใช่ครับเช่นอันที่ดีใช่ไหมครับก็จะมีการตื่นเช้าตี 5ใช่ไหมครับมีการทำสมาธิทุกเช้าใช่ไหมครับมีการจินตนาการทุกเช้าใช่ไหมครับ
ครับ อืม
มีการออกกำลังกายทุกวันนะครับหลังวิเคราะห์กราฟใช่ไหมครับ
อืมอืม อืม
มีการวิเคราะห์กราฟ3เวลา
อืม อืม
ก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มี ในระหว่างวันก็ทำตามเขาเรียกอะไรทำตามรูทีนต่างๆนะครับจบวันนะผมก็เขียน journal เขียนสิ่งที่ได้ไปเชิญในแต่ละวัน
ครับ
แล้วก็สรุปแต่ละวันมาเป็นที่ผมเขียน
อืม
journal ในทุกวันนะครับก็มาจากไอ้ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็จากนั้นนะครับผมก็
อืม ครับ
แบ่งครึ่งนะครับไอ้พฤติกรรมที่ไม่ดีนะมันมีอะไรบ้าง
อืม
ไอ้พฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ยที่เราต้องเปลี่ยนนะครับของผมเนี่ยมันก็จะมีอันนี้ยอมรับเนาะมันก็จะมีเรื่องแบบเกี่ยวกับการแบบไถโซเชียลมีเดีย
อืม
ใช่ซึ่งถ้าถามผมก็ยังมีอยู่นะครับบางทีแบบเขาเรียกมันก็เผลอไปสมมติตอนแรกอ่ะมาดูเพจนะครับผมไปดูเพจปุ๊บนะครับตอบคอมเมนต์
อืม
เสร็จแล้วนะครับเฮ้ยไอ้นี่มันขึ้นว่ะนะครับกดเข้าไปดูซิเป็นไง
อืมอืม
เสร็จแล้วยาวเลยก็มีนะครับ
อืมอืม
หรือบางทีแบบมา search หาข้อมูลอะไรอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
เช่นไป search ใน YouTube นะครับว่าเฮ้ยอันนี้มันต้องทำไงนะครับหรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้หน่อยนะครับพอหาข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็จะมีดูอันนี้จบแล้วนะครับแล้วก็ไปมันก็จะมีลิงก์อันหนึ่งไปดูนะครับ สุดท้ายเนี่ยดูไป ถ้าพูดแบบตลกๆนะดูไป100 กว่าคลิปนะครับ
อืม
จับใจความอะไรได้ไหม
อืม
<laughs> ไม่ได้สักอัน
ไม่ได้สักอย่าง
นะครับ อันนี้แหละครับก็เป็นพฤติกรรมที่ผมจะต้องเปลี่ยนนะครับอีกอันนึงเดี๋ยวนะจะเป็นเรื่องการจับจมูกแบบเนี้ย
ครับ
ใช่ก็เป็นพฤติกรรมที่ต้องเปลี่ยนที่เรากัน
อืม
หรือบางทีแบบตัวพฤติกรรมหลายๆก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับจะมีก็แค่แบบไปลืมตัวนะครับเผลอคิดลบไปแค่นั้นนะครับจะมีอยู่3ตัวนะครับที่ก็จะเป็นพฤติกรรมที่ต้องมาปรับเปลี่ยนนะครับ
อืม ครับ
พอเราได้พฤติกรรมนี้แล้วนะครับผมก็ได้มา เราก็จะมีสตินะครับในการที่จะจับ3พฤติกรรมนี้นะครับพอเราจะเอากำลังจะเอาตัว โทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเฮ้ยมีสติขึ้นมาใช่ไหมครับ
อืม
เฮ้ยกูไม่ดูละนะครับ
อืม
แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปทำอื่นส่วนตัวผมเคยทำ
ครับ
session ของ NLP นะครับที่เขาเรียกว่าswitch pattern นะครับ
ครับ
มาเปลี่ยนแปลงตัวเรานะครับจากการที่ ตอนที่เราจะมาถ่ายโซเชียลมีเดียนะครับมาเป็นมีสติกับลมหายใจ
อืม
แทนที่จะถ่ายโซเชียลมีเดียอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเกี่ยวกับการตัวเขาเรียกจับจมูกอะไรต่างๆนะครับผมอันนี้ก็เขาเรียกอะไรมีสติเท่าทันมันนะครับกับอีกอันหนึ่งนะครับก็คือการคิดลบนะครับก็เช่นเดียวกันก็มีสติเท่าทันมันสุดท้ายมันก็คือการฝึกสติ
อืม ครับ
ในการที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตรงนี้ที่มันไม่ดีกับเรา
อืม พูดง่ายๆจริงๆแล้วก็ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะต้องเปลี่ยนอะไร
ใช่ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ๆใช่
ถูกไหมถ้าเกิดเรากลัวรู้แล้วกลัวจำไม่ได้ก็ใช้วิธีเดียวกับอาจารย์ซิ่งก็ได้จด
ครับ ครับผมใช่
list ออกมา
ใช่ครับใช่ๆ
list ออกมาโอเคเราดูแล้วว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยเราอยากจะเปลี่ยน
ใช่ ครับ ครับ
แล้วพอเราจำได้แล้วว่าโอเคสิ่งที่เราจะเปลี่ยน
ครับ ครับ
มันอยู่ใน list นี้
ครับ
พฤติกรรมนี้มันอยู่ใน list ของเราเราก็จะ
ครับ
ปึ้งมีสติขึ้นมาแล้วว่าโอเคเรากำลังจะเปลี่ยนอันนี้นะเราต้องเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับผมครับ ครับผมใช่
ตาม step นี้เนาะอาจารย์ซิ่งที่อาจารย์ซิ่งใช้
ใช่ครับใช่ๆ อืมใช่
จริงๆแล้วฟังไปฟังมามันก็ย้อนกลับมาที่เรื่องของสติอีกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เพราะงั้นจริงๆเท่าที่ฟังอาจารย์ซิ่งมาสตินี่ก็สำคัญในทุกๆมิติ
ๆครับ ใช่ครับผม
ของชีวิตเลยนะ
ควรจะสักไว้ที่หัวไหล่เลยแหละใช่ไหมครับเออ
ใช่ <laughs> สตินะตัวใหญ่ๆเลย
เออ เออมันจะมีคนที่แบบสักสติปัญญาใช่ไหม
เรื่อง epigenetic เนี่ยอาจารย์ซิ่งพูดถึงบ่อยๆมันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภายในยังไงครับ
<laughs> ครับผม ก็เรื่องที่ผมเล่าให้ฟังก็คือไอ้ตัวยีนสามารถเปลี่ยนแปลงเราสามารถเปลี่ยนแปลงยีนได้
เรื่องยีน โอเค
ใช่ครับที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเราจะต้องแบบอยู่ใน state ที่ดี
ครับ
ใช่เพื่อทำให้ตัวยีนถูก up regulate up regulate ก็คือทำให้ยีนอยู่ในสภาวะที่ดีนะครับหรือว่า down regulate ก็คืออยู่ในทำให้ยีนนะครับอยู่ในสภาวะที่ไม่ดีนะครับพอยีนที่อยู่ในสภาวะไม่ดีเยอะๆนะครับ
อืม
ก็เกิดเป็นโรคต่างๆนะครับผมเช่นโรค อะไรอะโรคมะเร็งหรือว่าโรคอะไรต่างๆที่มันทำให้เราป่วยนะครับเป็นเชื้อโรคอะไรต่างๆอย่างเช่นแบบอาจจะเป็นหวัดเป็นไข้อะไรต่างๆนะครับอันนี้คือเป็น
ครับ
down regulate
อืมโอเคคนที่ทำงานเยอะๆไม่มีเวลานั่งสมาธิหรือว่าไม่มีเวลานั่งคอยฝึกสติเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
เรามีวิธีเริ่มเปลี่ยนตัวเองง่ายๆยังไงบ้างในเรื่องของการ ฝึกสติ
ต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรที่มันไม่มีเวลาเนาะนะครับถ้าสมมุติมันมีอะไรที่แบบสำคัญกับไม่สำคัญแค่นั้น
ครับ
ใช่ period
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมุตินะครับผม ให้พี่เอิง วันละ10 บาท
ครับ
ในการนั่งสมาธิทุกเช้าครับพี่เอิงทำเปล่า
ก็ อาจจะไม่ <laughs> ใช่
ไม่ใช่ไหมครับ เออถ้าผมให้20 บาทอะ
ก็คงไม่ครับ
100อะครับ
ก็คิดดูก่อนก็เยอะอยู่ 100
อ๋อ อ๋อครับคิดดูก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้า ผมให้100,000อะ
เอา
ครั้งละ100,000อะ
ครับ
อืม
เอาเลย
อ่ะแต่ตอนแรกพี่เอิงบอกไม่มีเวลา
<laughs> อืม
<laughs> ใช่ป่ะ
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันไม่ใช่ไม่มีเวลาครับแต่ว่า
ครับ
มันคือ มันสำคัญมากแค่ไหนใช่แล้วถ้าเราคิดว่านั่งสมาธิการนั่งสมาธิอ่ะ
อืม
มันสำคัญกับเราจริงๆครับ
ครับ
เราจะทำมัน
อืม
ใช่
อืม
อย่างแรกเลยนะครับก็คือให้ปรับในเรื่องของการจัดกระบวนการของการนั่งสมาธิให้ได้ก่อนนะครับว่าเข้าใจว่ามันสำคัญจริงๆ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มาปรับเวลาให้กับมัน
อืมเพราะงั้นผมคิดว่าน่าจะสิ่งที่อาจารย์ซิ่งบอกก็คือ
ใช่ครับ อืม ครับผม
ให้ความสำคัญกับการ
ใช่
นั่งสมาธิหรือว่าการฝึก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต้องให้ความสำคัญกับมันก่อนแต่ก่อนจะให้ความสำคัญกับมันเราต้องเห็นว่า
ใช่ ใช่
ผลลัพธ์
ครับ
ที่แท้จริงที่เราได้จากสิ่งนั้น
ครับ ใช่ครับใช่ๆ
มันคืออะไรเราต้องมองให้เห็นถึงปลายทางก่อนว่าโอเคถ้าเราฝึกได้สมาธิได้สติแล้วอะ
ใช่ครับ ใช่ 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 ใช่ครับ
ผลลัพธ์ที่เราได้มามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ๆใช่เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นอะไม่เห็นผลลัพธ์มันอะไม่เห็นความสำคัญของมันอะสุดท้ายเราก็ไม่ทำมันอยู่ดีใช่ไหมเหมือนออกกำลังกายอะ
ใช่ไหมครับ อืม อืมมัน อืม
ใช่ ทำไมหลายคนไม่ออกกำลังกายเพราะว่าผลลัพธ์มันไม่ได้ออกมาในทันที
ครับ ครับ
มันต้องเกิดจากการแบบสั่งสมไปเรื่อยๆเป็นเดือนเป็นปีใช่ไหมครับกว่าจะได้ร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับ แล้วบางทีมันก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรบางทีมันก็อาจจะไม่ได้จูงใจเรา
อืม ใช่ครับใช่ๆใช่ครับอืม
ขนาดนั้นด้วยใช่ไหม อืมมันมีบางคนครับอาจารย์ซิ่งแบบมีบางคนที่โอเคพยายามแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเปลี่ยนตัวเองเรารู้แล้วว่าเราจะต้องฝึกอันนี้แต่พยายามเปลี่ยนหลายรอบแล้วแต่สุดท้ายก็ชีวิตไม่ดีขึ้นหรือว่าอาจจะวนกลับมาลูปเดิมอะครับอาจารย์ซิ่ง
ครับ ครับ ครับผมครับ
อาจารย์ซิ่งอยากให้เขารู้หรือเข้าใจอะไรอะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้
อา หมายถึงในการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยาก
ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับก็มา
ครับ
list นะครับว่าพฤติกรรมอะไรที่เราควรเปลี่ยนใช่ไหม
อืม
พฤติกรรมอะไรที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
ใช่แล้วก็มาเปลี่ยนมัน
อืม
ใช่มันง่ายๆแค่นี้เลยครับมันดูเรียบง่ายเนาะนะครับแต่ว่าก็มีประสิทธิภาพมากๆ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนแปลงมันให้ดูนะว่ามันเปลี่ยนแปลงต้องใช้กระบวนการในการเปลี่ยนแปลงอย่างไรด้วยครับ
อืม อืม
เช่นกินของไม่ดีก็ได้
ครับ
อะไรกินของไม่ดี
อืม
กินของไม่ดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงทำไงก็ถ้าเรากินดีอะมันจะไม่อยากกินของพวกนั้นเลยอะถ้าเรากินดีอะใช่ถ้าเรากินแบบเขาเรียกอะไรสารอาหารที่ถึง
อา ครับ
โปรตีนที่ถึงแป้งถึง
ครับ
คาร์โบไฮเดรตถึงนะครับ
อืม
หรือไขมันถึงอะใช่มันจะไม่อยากกินของพวกนั้นเลยอะ
อืม
จะเห็นได้ว่าผมไม่เคยกินอะไรของพวกนั้นเลยใช่ถึงแม้ว่าแบบคือมันจะกินก็ได้อะแต่มันก็ไม่ได้อยากกินขนาดนั้นอะใช่
อืม อืมครับ
เหมือนกันครับก็คือให้เราlist ออกมาให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็หากระบวนการในการที่จะแก้ไขพฤติกรรมพวกนี้
อืม ครับ
หรือว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมพวกนี้นะครับ
ครับเอาจริงๆแล้ว
อืม
การเปลี่ยนแปลงก็ถามว่ายากไหม
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่ยากขนาดนั้นแต่ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับใช่ๆครับ
ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องรู้ก่อนว่า
ครับ
เราจะเปลี่ยน
ครับ
อะไรบ้างและเปลี่ยนไปเพื่ออะไรเพื่อให้เรารู้ว่าเราจะต้องเปลี่ยนอันนี้เพื่อไปถึงอันนี้ให้ได้
ครับ ใช่ ครับ ครับผมครับ
เพราะงั้นบางคนที่พยายามเปลี่ยนแล้ว
ครับ
คุณอาจจะมีแรงจูงใจไม่มากพอหรือว่าคุณเปลี่ยนไม่ถูกจุดก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ผลลัพธ์มันก็เลยไม่เปลี่ยน
ครับ
เพราะฉะนั้น ต้นทางมันก็คือความคิดเราเนาะ
ครับ ครับผม
ต้นทางมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือจิต
ครับ
ใต้สำนึกของเราเหมือนกัน
ครับครับผมครับ
ที่จะพาเราให้ไปสู่จุดที่เราอยากจะเป็นได้หรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมครับ
เหมือนที่อาจารย์บัณฑิตก็บอกว่าสิ่งที่จะทำให้เราก้าวข้ามตรงนี้ได้เลยก็คือตัดสินใจที่จะเปลี่ยนมัน
อืม
ใช่ครับ
ครับ
อืม
เพราะงั้นเราอาจจะต้องมาเริ่มเข้าใจ ก่อนไม่ใช่เกลียด
ครับ
ตัวเองใช่ไหมครับว่าเราเป็นสิ่งนั้นเราเป็นสิ่งนี้แต่ให้เราเข้าใจตัวเองก่อน
ครับ ครับ ครับผม
และคุณต้องไม่เปลี่ยนทุกอย่างพร้อมๆกัน
ครับผมครับ
ถ้าเป็นไปได้คุณก็อาจจะค่อยๆเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อยจนมันกลายเป็น
ครับ ครับ
นิสัยจนกลายเป็นความเคยชินจนกลายเป็นรูทีนใหม่ๆของเรา
ครับผม
แค่เปลี่ยนหนึ่งความเชื่อผิดๆ
ครับ
ที่คุณอาจจะยึดถือมาตลอด
ครับ
มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไป
ครับผมครับ
ตลอดเลยก็ได้
ครับ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ซิ่งมากๆที่มาให้ความรู้เรื่องนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ